สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปพี่สอนน้องเรื่องเอกนาม จัดทำโดยเด็กชายกตัณณ์กิตติ์ ทองเจริญ ชั้นม หนึ่งศูนย์ห้า เลขที่หนึ่ง เสนอ อาจารย์อัญวดี วารีวนิช
เออพี่พิมพ์พิมพ์มานี่หน่อยเราจะไปสอบแก้เรื่องเอกนามของครูน่ะเองช่วยสอนหน่อยได้ไหมเรายังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ
เอกนามคืออะไร เอกนามคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปการคูณกันระหว่างค่าคงที่กับตัวแปร โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้น ตัวอย่างเอกนาม หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง สอง ลบสาม เอ ยกกำลังสาม บี สาม เจ็ด เอ็กซ์ วาย สี่ สิบสอง เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น ยกกำลังสอง ห้า ลบเก้า แซด หก สี่ คิว พี อาร์ ยกกำลังสาม สัมประสิทธิ์ของเอกนามคืออะไร สัมประสิทธิ์ของเอกนามคือค่าคงที่ที่คูณอยู่กับตัวแปรในเอกนามนั้น ตัวอย่างสัมประสิทธิ์ของเอกนาม ข้อหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง สัมประสิทธิ์คือห้า ข้อสอง ลบสาม วาย ยกกำลังสาม สัมประสิทธิ์คือลบสาม ข้อสาม เจ็ด เอ ยกกำลังสาม สัมประสิทธิ์คือเจ็ด ข้อสี่ สิบสอง เอ็กซ์ ยกกำลังห้า วาย ยกกำลังสอง สัมประสิทธิ์คือสิบสอง ดีกรีของเอกนามคืออะไร ดีกรีของเอกนามคือผลรวมของเลขชี้กำลังของตัวแปรในเอกนามนั้น ตัวอย่างดีกรีของเอกนาม ข้อหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ดีกรีคือสาม ข้อสอง ลบสอง วาย ยกกำลังสี่ แซด ยกกำลังสอง ดีกรีคือหก ข้อสาม เจ็ด เอ ยกกำลังห้า บี ดีกรีคือหก เพราะ บี มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ข้อสี่ ลบเก้า เอ็ม ยกกำลังสอง เอ็น ยกกำลังสาม คิว ดีกรีคือหก เอกนามคล้ายกันคืออะไร เอกนามคล้ายกันคือ เอกนามที่มีตัวแปรและเลขชี้กำลังเหมือนกัน ตัวอย่างเอกนามคล้ายกัน ข้อหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง และลบสาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง คล้ายกันเพราะมีตัวแปร x ยกกำลังสองเหมือนกัน ข้อสอง เจ็ด เอ บี ยกกำลังสาม และลบสอง เอ บี ยกกำลังสาม คล้ายกันเพราะมีตัวแปร a และ b ยกกำลังสามเหมือนกัน การบวกเอกนาม เอกนามจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อเอกนามทั้งสองคล้ายกัน โดยจะบวกเฉพาะสัมประสิทธิ์ของเอกนาม ส่วนตัวแปรและเลขชี้กำลังจะยังคงเหมือนเดิม ตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่ง หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม บวก สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสาม เท่ากับ สิบ เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ข้อสอง สาม เอ ยกกำลังสอง บี บวก ห้า เอ ยกกำลังสอง บี เท่ากับ แปด เอ ยกกำลังสอง บี ข้อสาม สอง เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น บวก สาม เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น เท่ากับ ห้า เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น ข้อสี่ สี่ คิว ยกกำลังสอง พี บวก เจ็ด คิว ยกกำลังสอง พี เท่ากับ สิบเอ็ด คิว ยกกำลังสอง พี การลบเอกนาม เอกนามจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อเอกนามทั้งสองคล้ายกัน โดยจะลบเฉพาะสัมประสิทธิ์ของเอกนาม ส่วนตัวแปรและเลขชี้กำลังจะยังคงเหมือนเดิม ตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ข้อสอง เจ็ด เอ ยกกำลังสาม บี ลบ สอง เอ ยกกำลังสาม บี เท่ากับ ห้า เอ ยกกำลังสาม บี ข้อสาม สี่ เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น ลบ สาม เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น เท่ากับ เอ็ม ยกกำลังสี่ เอ็น ข้อสี่ เก้า คิว ยกกำลังสอง พี ลบ ห้า คิว ยกกำลังสอง พี เท่ากับ สี่ คิว ยกกำลังสอง พี
เมื่อคืนที่เราให้พิมพ์สอนเรื่องเอกนามให้เราเราเข้าใจขึ้นเยอะเลย เราไปขอบใจพิมพ์มันดีกว่า พิมพ์ อะไร เมื่อคืนที่เองสอนเรื่องเอกนามให้เราอ่ะเราขอบใจมากนะเรา ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยแล้วก็มีความมั่นใจในการทำข้อสอบทวนเยอะ ไม่เป็นไร เราขอบใจมากนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร